อาหารพ่อ
โอ้ย
ถ้าถึงทางเขา อยู่ไทยแล้วน่ะ ค่ะเดี๋ยวเราลง
ทางเข้าฟาร์มสอง สิพาไปเที่ยวฟาร์มสองพี่น้อง ฮะต้น
อาหารซื้อนาฬิกาไอโมให้หน่อย
ฮะ
อาหาร
สามพันบาทบ่ โอ้
สามพันอาหารจะซื้อนาฬิกาไอโมให้รู้หรือสกูตเตอร์ไฟฟ้า
บ่ซื้อจักอย่าง
ซื้ออันเถอะอย่างนึงสกูตเตอร์ไฟฟ้าสามพันสอง เก้าสิบ
<laughs>
อาหารร้านร้านกดสาเขาก็ขายนะสกูตเตอร์ไฟฟ้ามันมีคันแต่คันใหญ่สี่พันกว่า
ทางเข้าฟาร์มสอง เป็นทางส่วนบุคคลก็จะประมาณนี้เนาะ
ไม่กะ
ก็จะเป็นดินแดงประมาณนี้ ว้าวตัว คือเห็นยงมันไปติดป้ายนำเขาอ่ะ
อ่ะ อืม ไปไปสอ
ฟาร์มสองนี่คนลาวหลายในต้นแม่นบ่
เต็มหมดเลย
เต็มหมดเลยบ่
เออมีไอ้แบงค์กับไอ้กาว
<laughs>
เออ ไม่ สาวตุยก็เป็นคนไทย ไอ้ไม่
คนลาว
สาวสาวตุยเป็นคนลาวแต่บาออฟเป็นคนไทย
ลูกครึ่งหวะ
เออลูกครึ่ง
ลูกออกมาก็เลยเป็นลูกครึ่งหวะ
อืมไอ้แบงค์มันเกิดอยู่ไทย บ้านบ้าน
ฟาร์มสองฮอดแล้วฟาร์มสองมาแล้ว
หอยล้วนอามอยู่ไทยอยู่ไทยอยู่ไทยเร็ว อยู่ไทยจะไม่หาว่าทำอะไรเนี่ย
สุดท้ายจะยังว่าสิถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปเลย
อ้าวบ่มีคนอยู่จักคนโอ้เขาหุ้มอิหยังกันอยู่น่ะ
อะไร
ฮะ
อะไรนะ
เขาหุ้มอิหยังกันอยู่น่ะตัวเขาเขาทางนี้เนาะ
เขาง่วง
ทางนี้แหละ
เขายังไม่รู้เขาทำอะไร
คันหัวให้ดีเว้ย
อืมไม่อยากไป ไปไปเอาเสือใหม่ดี
เฮ็ดอิหยังกัน
ไม่อยาก
ผมมีเงิน อุ้ย
มาทำจะร้อง กินตะวันอย่างไก่อย่างปลาอย่าง
ไม่มีเงิน
ก็ให้คนได้เงิน จากอันนั้นก็ได้ทุกเดือนน่ะเออมาทายเอา
<laughs> ทำอะไรกันอยู่ โอ้มีแต่เจ๊ใหญ่เลยเนี่ย
นั่งคุยกัน
ฮะ มีมีแต่เจ๊ใหญ่เลยนางอยู่เนี่ย
ให้ เอื่อยอันนี้
อ้าวเนี่ยของหมึกต้น บ่ได้เฮ็ดเวียกให้งานกันบ่เนี่ย
ว่าไก่ออกแต่เพิ่นกันว่าง
โอ้พากันว่ามีแต่นั่งกินน้องๆบ่ได้มีได้สิมีแต่คน เอิดไปที่เนี่ย
โอ้ยผัวเขาเดียวนี่ โอ้ น้ำก็บ่ทันอายอยู่ถ่าย เออผมคือเดี๋ยวกูยังตกใจหน่อยเพื่อนนั่งกินข้าวเนาะแต่เปิดไฟแนบแนบไปเอา
มีแต่คนลาวทั้งนั้นไอ้นี่ทานผู้ส้ม
เที่ยวไปไป
โอ้โห มันสุมหัวกันเฮียยังอยู่เนี่ย
โอ้โหไม่สูงหัวกันอย่างนี้นี่อ้าวต้นแบงด้วย
โอ้
มาเล่นเกม
เรียกกันใส่ลายด้วย
มาเล่นเกมกัน
อาหาร
ฮะ
ศูนย์รวมเด็กหน่อย
ทางมาอยู่ใน
ศูนย์นวดหน่อยหน่อยแล้วว่างไฟสอดด้วยเนี่ย
แม่งอาหารอะไรใครพอ
โอ้ใส่เสือใส่เสือคือกันนี่เป็นนางเลี้ยงกันเลย
หนึ่งถึงเก้า
ป้า
ไอ้ไอ้ไอ้ต้นเสือ
ฮะ
อาหารเหมือนมันนัดกันมาดูดิ
มันนัดกันมาหาคนนัดกันมา
ไม่อันนี้ก็แต่ใส่เสื้อสูงกันหมดอาบน้ำแล้ว
สีจีนใส่เสือสวมกันเบิร์ด
เชื่อไหมกูสามารถทำให้มันเป็นน้ำสีเอ้ยไฟสีฟ้าได้ด้วย
ว่าไง
ใครมันมาเสือกดีกูอีกแล้ววะเอ้ยไปเปิดตังกูอีกแล้วมึงดูเลยเบิร์
ก้อย
อะไร
แน่มึงเนี่ยก้อย
นั่นเบิ่งกล่องสิดา ไม่รู้ มองหน้า
โอ้โห
แจ้งเด็ก
เลี้ยงกันใส่ลายด้วย เด็ก
แจ้งเด็กหน่อย
คนไหนเป็นลูกครึ่งเนี่ย
นี่นี่นี่ไอ้ก้าวด้วยไอ้ก้าวด้วยไอ้มัน
สามคนเนี่ยเป็นลูกครึ่งใช่ไหม
สามไอ้โกยด้วย
ก้อยเป็นลูกครึ่งบ่ก้อยครึ่งผีครึ่งคนบ่ นึกว่าเป็นลูกครึ่งครึ่งผีครึ่งคน
ตีวัวติดไฟ
เป็นคนลาวทั้งนั้นนะ แถวนี้มีแต่คนลาวทั้งนั้น
จะโดนบ้านแล้ว
ป้าด ครอบครัวคนลาวไปน้องเข้ามาเลี้ยงไก่เด็กไก่ฟาร์มไก่อยู่ข้างในนะ ฟาร์มไก่อยู่ข้างในเนาะหลายฟาร์ม บ่มีหลายฟาร์มนะหลายหลัง ไม่แต่เล็กน้อยแล้วทั้งนั้นเลย
นี่เหรอ ไอตัวนี้เหรอไอตัวสีฟ้า
คนนี้ชื่ออะไรคะ
บอบบี้ อีเอ็มไอตัว
คนนี้ชื่อน้องโบวี่เหรอ
อันนี้บอบบี้บอบบี้คนนี้ไอ้ชมพูไอ้แดง
แต่ว่าเหยียบปลั๊กเด้อ พี่เทอมนะพากันเทในอย่างเนี่ย
เกม
เล่นเกมวะ
ติดไฟ
เอ้ยดอมอย่าเข้ามัน
เฮ้ยใครกันอะไรมาจุดที่นี่กูนะ
ไปดูที่เอ็นที่กูนะ
ไป มึงอย่าตีกูดิ
เรียกกันสลายเลยนางดินเกม
เฮ้ยอย่าตีกู
คนนี้คือบดีน้ำเขาเนี่ย
อย่าไปบ้านหนู
ฮะ ฮะคือบดีน้ำเขา
มันแบบ มันอยากเล่นเห็นอยู่
มันไม่มีโทรศัพท์
ว่ามีเหยียด
บ่มีโทรศัพท์เหรอ
ไปไว้มันจะปิดทำไมมากู
แม่มัน กูเขาไม่กู
ไอ้แบงค์มาเล่นรหัสกูกูกู
ฮะ
นี่
สร้างบ้านไปแล้วสามหลัง
โอ้
บ่มีโทรศัพท์ดิน
ย จริงเหรอพี่นางเล่นด้วย
เออกูสร้างบ้านไปแล้ว
แล้วอ่ะ ไปไปกินไปไม่จับไม่แข็ง จับไม่ถึง
เนี่ยกูสร้างบ้านไปแล้ว
ใครมันมาตีกูวะ
เดี๋ยวเรื่องไป
มีบ้านลูกบ้านแฮกเกอร์แล้วก็
มัน
โอ้ยขอแฮกเกอร์
บ้านโก บ้านโก
ขอแฮกเกอร์
กูเอาโกกูเอา
เฮ้ยดูใครได้นะกูวะ
เล็กน้อยเต็มเลย เล็กน้อยเล่า ก็มาห่อนเถอะวะ ฮะ
ตากันไปอีจอยเลยเด้อ นี่มันสิมาอยู่มันจะอยู่หัน แต่รถ ยางเลยทายเลยทายเอาไก่ขึ้นรถขุด นี่นะ
กินอะไรยัง
แล้วฝากไก่ไว้อีจอยเนี่ย
มันจะมาเอาสวะ
เออมันจะมาเอาอยู่หมดจะอยู่ เอาไปทายเอาของเราบานนี่
<laughs> แล้วก็จอบร้อย
ไปที่แรกก็สิเก็บหาลอยหาลอยหอง ถ่ายไปถ่ายมาควันลอยไม่จังไหน อ่ะไปถ่ายเอาแม่ม่านเอาเปิดท้องกุ้งให้มันเนี่ย
เอ้า เอาทอง
ออกเดือนไรเนี่ย
เดินหนา
ออกเดือนนาป้าดแต่ข้าว่า บ้านเนี่ยจะมีงานแต่งเนี่ยเนี่ย
แมน ต้องมาแล้วมึงอ่ะมาให้ได้นะ เออ
ทายของที่ผม
บ้านอะไรเขาจะมีงานแต่ง
มาถ่ายเบิ่งงานแต่งเขาเนี่ย
เขาจะมีงานแต่งวะ ห่วยบ่บ่เซิร์นบ่มาแล้วเว้ย
เขาเชิญเลย
เออ
ต้องเซิร์นวะ
เขาก็เซิร์ชเขาก็บอกแค่นี้ล่ะ
จุดถูกไปจุดถูก
จุดธูปเด้
อย่าให้จุดทูบคุณนี่ สามดอกบอกมา